สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็อยู่ในช่วงของตัวละครที่หลายๆคนขอมาค่อนข้างอ่าก็ค่อนข้างเยอะแหละเอาจริงขอมากันนานแล้วพอสมควรแหละนะแล้วก็พอผมมาทำรีวิวตัวเก่าๆอย่างนี้ปุ๊บก็มีคนยังขอมาอีกอ่ะก็เลยเดี๋ยวจัดให้ละกันเป็นทางด้านของเซนิสึนะเซนิสึ SSR นะหรือว่าเซนหลับของเราเองนะอ่าตอนนี้ก็ทำมาได้ที่หนึ่งดาวลุงนะตอนนี้ ตอนนี้ผ่านทรัพยากรหินเหลืองไปหมดเกลี้ยงเลยนะ เพราะตอนแรกผมเซนหลับผมเนี่ยหนึ่งดาวแดงเท่านั้น ผมก็เลยปั้นมาจนถึงแบบหนึ่งดาวลุงแล้วก็ผ่านของไปค่อนข้างเยอะนะ ก็อ่ะเดี๋ยวนี้จะมาทำการรีวิวตัวละครอย่างเซนหลับให้นะว่ามันสามารถเล่นได้หรือเปล่านะ เอาจริงๆเนี่ยมันเป็นตัวละครนอก meta นะ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนนะกันนะว่ามันจะดีขนาดไหนนะอ่ะก็ก่อนจะไปชมคลิปขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel และเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนทางด้านของเซนอิสึนะแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวมาดูกิจกรรมใหม่ของวันนี้ก่อนกิจกรรมใหม่ก็คือการตีบอสทางด้านของเกียโกะนั่นเองนะอ่าก็ของรางวัลก็มีเหมือนเหมือนเดิมนะแล้วก็มีทางด้านของเกียโกะเพิ่มเข้ามาที่เป็นให้แรกอ่ะแล้วก็เป็นทางด้านของนี้อ่าเป็นหีบแดงของธาตุน้ำใครอยากได้ตัวไหนก็ไปจัดกันเอาเองแล้วกันนะสำหรับกิจกรรมใหม่อันนี้มาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเซนหลับหรือเซนอิสึกันเองนะนี่ตอนนี้พลังดันมาได้อยู่ที่สองล้านสี่นั่นเองนะ skill ดาวลุงเอาเป็นทางด้านของ regroup เช่นเดียวกันนะเป็นสายมาตรฐานอยู่แล้วนะก็พลังโจมตีอยู่ที่สามแสนสี่นะเลือดอยู่ที่สี่ล้านหนึ่งนะ def อยู่ที่พันเก้าแล้วก็ speed อยู่ที่พันหกร้อยห้าสิบอ่าห้าสิบหกอ่าประมาณนี้ crit rate อยู่ที่สิบสองเปอร์เซ็นต์มาเดี๋ยวเรามาดูกันอ่าเดี๋ยวดู skill ก่อนแล้วกันนะ skill หนึ่งของเซอิสึนะก็คือสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ศัตรูติดสถานะ static สอง turn นะ static ก็คืออ่าทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าคำนวณตาม Attack ของเซอิสึประมาณนั้นแล้วก็มีผลสอง turn นะถัดไป passive อันแรกนะก็คือเพิ่ม Attack สี่สิบ เอช พี ยี่สิบ แล้วก็ Speed สามสิบ นั่นเองนะถัดไปเป็นทางด้านของ ulti นะ Lightning Burst นะก็คือสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูติดสถานะ static นะแล้วก็อันนี้อีกอันนึงเมื่อศัตรูอันนี้เมื่ออันนี้ถ้าถ้าแปลไม่ผิดนะศัตรูที่ติดสถานะ static เนี่ยจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ stun นะที่จะโดน stun อืมน่าจะเป็นประมาณนั้นแล้วก็ทางด้านของ passive นะก็คือเอ่อเดี๋ยวนะ first form lightning snap and flash skill แรก skill แรกเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูที่ติดสถานะ static นั่นเองนะอ่ะส่วนไอเทมสวมใส่เอาเป็นของเซตอสูรมานะเนื่องจากเซตอ่าเซตธาตุลมผมไม่ได้ทำไว้นะส่วน rune เอาเป็นของเกียวมีมาก็คือเป็นคีแล้วก็เป็นการล้าง ซี ซี แล้วก็เป็นทางด้านของจอกเกาะกับเมื่อคีมีโอกาสไล่โจมตีคู่ต่อสู้นั่นเองนะส่วนเคนโดอันนี้ใส่เป็นทางด้านของ combo กับ speed อาวุธ hollow ใส่เป็นทางด้านของ handblade นะแล้วก็อาวุธ เอ็กซ์ ไม่ได้ปลดนั่นเองนะมาคอมมาก็ใส่ไปเลเวลห้าสิบไปตันๆจุกๆนะมาเดี๋ยวดู อาวุธ อี เอ็กซ์ ของเซสึนะ ถ้าใครอัพก็คือถ้าปลดขั้นแรกเนี่ย skill หนึ่งเนี่ยมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสถานะ static จาก หกสิบ กลายเป็น แปดสิบ แล้วก็ถัดไป skill บวก สิบ ก็คือทุกการโจมตีมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสถานะ static นะ แล้วก็ ยี่สิบ ก็คือบวก speed แล้วก็เอ่อสามสิบ เนี่ยสร้างความเสียหายใส่ศัตรูที่ติดสถานะ static แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นประมาณนี้เป็น True Damage นะ True Damage คิดตาม Base Attack อืมประมาณนี้ มา เดี๋ยวเราไปดูกัน ส่วนทีมที่เอาไปวันนี้นะ ผมเอาเป็นทางด้านของ sup สามตัวเลยแล้วกันนะนี่ sup สามตัวก็ถือว่าเอามาช่วย boost damage ด้วยนะ แล้วก็เอาเกียวมีมาเป็นเอ่อถือว่าเป็นตัวยืนหน้าเป็นตัวค้ำแล้วกันนะ แล้วก็ได้ buff กัปตันด้วยทำให้ทีมเราถึกขึ้นประมาณนี้มา เดี๋ยวมาลองกัน วันนี้สามารถตีข้ามเซิร์ฟได้ เดี๋ยวเราไปตีข้ามเซิร์ฟด้วย เดี๋ยวเราไปตีข้ามเซิร์ฟเลยก็ได้นะ เพราะคุณนี้ก็น่าจะอยู่ข้ามเซิร์ฟด้วย อ่ะ คุณนี้อยู่ข้ามเซิร์ฟด้วยพอดี เดี๋ยวเรามาตีข้ามเซิร์ฟกัน กด refresh เฉยเลย เดี๋ยวนะ ลืมเบลอหมดละ คนแรกอุจิฮะนี้ขอไม่ตีแล้วกันนะ เพราะพลังมันเยอะเกินนะ แล้วก็เอ่อพลังทีมเราเอาเอาทีมไปแบบเนี้ยมันตีไม่ชนะอยู่แล้วนะ ถ้าทีมปกติอะชนะอยู่ แต่ว่าเนี้ยมันไม่ชนะหรอก เอ่อ โอเค มา เป็นทีมนี้นะ พลังเราอยู่ที่สิบล้านไปสิบล้านนี่แค่เนซึโกะกับเกโกะนี่ก็ล่อไปครึ่งหนึ่งละ อ่ะ ต่อยมาล้านหนึ่ง แล้วก็ขังไม่ติดเข้าไปหนึ่ง ขังไปอีกทีนึงก็ไม่ติดเหมือนกัน กิยูปาดมาโอติ stun ด้วย โอเค ล้างซีซีมาได้ แล้วก็ buff damage มา buff มาก่อน buff มาก่อน โอเค เซสึปาดไปสองล้าน นี่ แล้วก็ติด เอ่อ เดี๋ยวนะ ดูก่อนตัวไหนมันติด static บ้าง static หน้าตาเป็นไงวะ อ๋อ นี่นี่กิยู มีกิยูเนี่ยติดสาย static ตัวเดียวนะ นี่ที่เป็นสายไฟอย่างงี้ โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าสูงไหม มันก็กลางๆนะ มันแทบจะเกือบ ห้าสิบ ห้าสิบ อะ ถ้าเราไม่ปลดอาวุธ อี เอ็กซ์ ก็ได้แค่ประมาณนี้แหละ <laughs> มา ตีไปก่อน แต่ว่าเมื่อกี้ตีก็แรงอยู่นะ สองล้านนะ ไม่ได้เบาๆนะ สองล้านหารห้าก็ตัวละสี่แสนกว่านะเมื่อกี้เซสึตี ถือว่าไม่เบา แรงใช้ได้อยู่ มา เดี๋ยวรอดู turn ulti โอเคอาสะต่อยมา โอเค ไม่สะเทือน โอ้ยแต่ว่าเราโดนลดพลังโจมตีไปสองระดับเลยอะ น่าจะตีเบานะ โดนลดไปสองระดับ ปกติลดระดับเดียวนี้ก็สาหัสแล้วเหมือนกัน อันนี้สองระดับมา แล้วก็เนสโกฮิวไปก่อน มา Thunderbird ปาดเข้าไปสองล้านแปดเนี่ย แล้วจะมีติด stun ด้วยนะ เมื่อกี้เกียวมีติด stun แล้วก็ล้าง ซี ซี มาได้ เดี๋ยวนะ มีตัวติด static เพิ่มปะ เหมือนจำไม่ได้ว่า ulti มันติด static ด้วยหรือเปล่านะ เกียวเมเสียงหาย สองล้านกว่า ดูดูเบานะ จริงๆมันมัน เหมือนเหมือน เห <laughs> มือนจะแรงแต่ว่ามันก็ไม่แรงนะ เพราะว่าเราโดนลดพลังโจมตีไปสองระดับนะเนี่ย Disarm โดนลดพลังโจมตีไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Extra Damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ก็เลยอาจจะดูเบาหน่อย มาเดี๋ยวเราไปลองตีกับคนอื่นดูว่าจะได้แรงกว่านี้หรือเปล่า ตีตีเข้าไป แล้วก็ตีเข้าไป แล้วก็ตีเข้าไปอีก ตีเข้าไป triple ทุบเข้าไป แล้วก็ทุบเข้าไป เนี่ยเสียงมันหายจริงๆนะเกียวเมเนี่ย ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม ลองคอมเมนต์ดูดิ เกียวเมร่างปกติเนี่ย เอาร่างปกตินะ ร่างใส่ skin อ่ะมันมีเสียงปกติอยู่ แต่ว่าร่างปกติเนี่ยที่เสียงหาย อ่ะ ตีตีเข้าไป ตีตีเข้าไป ตีเข้าไป สามแสน โอเค อันนี้น่าจะชนะละ มา damage ทำไม่ได้อยู่ที่เจ็ดล้านกว่าๆนะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แล้วกัน อาตี เอ่อ แปดล้าน อ่ะ คนนี้เจ็ดล้าน ลดลงมาหน่อยนึง แต่จริงผมควรเอาเกียวมีออก ผมเอาเกียวมีออกแล้วใส่ตัวอื่นไปแทนได้ไหม โอบาไนเหรอ แต่เราไม่มีตัวยืนนะดิ เอ่อ มันขาดตัวธาตุอะไรไปอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะนี่มันเป็น อ๋อ นี่มันป้องกันนี่หว่า เดี๋ยวนะ กดตีนี้ เอ่อ เราเอาเกียวเมออก อ่ะ ก็ครบแล้วอยู่ดี เดี๋ยวเราเอาตัวอื่นใส่เข้าไปแทนดีกว่า เอาดาคิดีกว่า ดาคิน่าจะตัวเปล่ากว่านะ ดาคิผมถอดของมาให้เซสึไปค่อนข้างเยอะแล้ว เอาดาคิดีกว่า น่าจะดีกว่า มา อันนี้เราตีใครเนี่ย โอเค ไม่ใช่คุณนิกแล้วกัน มา ตีไปก่อน แล้วก็สตันไปหนึ่งที ปาดเข้าไป แล้วก็ตีเข้าไปอีก ตีกันเข้าไปอีก ตีเข้าไปอีก โอเค มิดไปหนึ่ง ฮิวมา เดี๋ยวเราเซสึเราบ้าง มา ปาดเข้าไป สามล้าน เฮ้ย แรงอยู่นะ ปาดสามล้านเนี่ย สามล้านก็เฉลี่ยตัวละหกแสนนะ หกห้าสามสิบ เออ ตัวละหกแสนนะแรงอยู่นะ เชี่ย แรงเอาเรื่องอยู่นะ นี่ขนาดไม่สุดนะเนี่ย ถ้าสุดจะขนาดไหนอะ อ่ะ ตีไป โอ้ ตายสอง เดี๋ยวน่าจะต้องไปเทคกับคุณนิกมากกว่านะ คนนี้น่าจะดูพลัง พลังน้อยไปหน่อยนึง เดี๋ยวเราไปเทคกับคุณนิกดีกว่า อ่ะ รอเซสึก่อน แล้วก็เหยียบหน้าไปทีนึง ปาบเข้าให้ มา Lightning Burst ปาดเข้าไปอีกสามล้าน สามตัว เดี๋ยวนะ สามตัวสามล้าน เท่ากับว่าตัวละหนึ่งล้าน ตีปกติเฉลี่ยแล้วตัวที่หกแสน อันติเฉลี่ยตัวละล้าน เอ้ย ไม่เบานะ แต่ว่าอาจจะเบากว่าซาบิโตะเมื่อวานนะ เนื่องจากซาบิโตะมันเป็นการตี เอ่อ ตีเป้าน้อยกว่าเนาะ ตัว scale damage ulti อาจจะแรงกว่า อันนี้เลยอาจจะดูเบาไปหน่อย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปตีกับคุณนิกดีกว่า อันนี้เอ่อดูจากเซิร์ฟแล้ว นอกจากอุจิฮะแล้วน่าจะมีคุณนิกเนี่ยที่เป็นพลังรองลงมา เดี๋ยวเรามา test คุณนิกดีกว่า เดี๋ยวนะ เรามาตีกันในเซิร์ฟดีกว่า เดี๋ยวเอาเกียวเมออก เอาอันนี้เข้าแทน เดี๋ยวนะผมขอดูก่อน อันนี้สองล้านหนึ่ง อันนี้สองล้านหนึ่งเอ้ยพลังเท่าๆกันเลย เดี๋ยวนะ แต่นี้ก็ไม่ได้ใส่ของ อ่ะ แต่ว่าเมื่อกี้เราลองเอาตอนตีกับคุณนิกเนี่ย เราเอาเกียวเมใส่เข้าไปเนาะ นี่เดี๋ยวเอาดาคิใส่เข้ามาบ้าง แล้วมาลองตีดู เราต้องให้มีตัวยืนค้ำหน้าหน่อยนะ เพราะว่าทีมอีกฝั่งหนึ่งเขามีอากาศะเนาะ ถ้าไม่มีตัวยืนค้ำหน้าเนี่ย มันจะโดน ไอเซสึเราจะโดนเก็บได้ง่ายกว่านะ เพราะฉะนั้นแล้วเอาตัวค้ำหน้าไว้หนึ่งตัวดีกว่า มา อันนี้เราใส่เป็น support สามตัวนะ เป็นการ buff damage แบบเต็มๆเลย เพราะสามตัวที่ใส่มาเนี่ย buff damage ได้ทั้งหมดเลยนะ ไอ้น่าจะโดน ซี ซี นะ แต่ว่าเราใส่ล้าง ซี ซี อยู่ล้าง โอเคไม่ล้าง ชินบุตีมา เอ่อ ไม่แน่ใจมันล้างให้ใครนะ เอ้ย ไม่น่าจะล้างดิ ชินบุผมไม่ได้ใส่เป็น เอ่อ ล้าง ซี ซี เออ มาเกียโกะ โอเค เกียโกะล้างของตัวเอง มา ulti เข้าไป ปั๊บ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  ทีนี้ก็ต้องเหลือแค่เนซึโกะนะ ถ้าเนซึโกะล้าง ซี ซี ให้กับเซสึได้เราก็จะได้เห็น ulti นะ <laughs> แต่ถ้าไม่ได้ล้างเนี่ยเดี๋ยวตีใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกัน มา อาคี ulti ไป ปาบเขาให้ มาเนซึโกะ ล้างหน่อย ล้างหน่อยเนซึโกะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าไม่ใช่ดาคิเนี่ยผมว่าน่าจะแตกแล้ว ถ้าไม่ใช่ดาคิหรือเกียวเมเนี่ย ตัวอื่นน่าจะทน ulti อากาศะไม่ได้หรอก อ่าโอเคล้างซีซีมา โอเค ฝั่งนู้นย้ำหน้ามาคืนบ้าง ปาบเขาให้ มา โอเค ย้ำซ้ำ โอ้ไม่จบไปสิ่งนาทีพวกนี้ มา ได้เวลา Lightning Burst ปาบเอาให้สองล้านเจ็ด เฮ้ย ก็ได้อยู่ ไม่ได้ ไม่ได้เบานะ แต่เราไม่เห็นว่าตอนแรกเราตี skill หนึ่งโดนเท่าไหร่อะ มันเลยเฉลี่ยเฉลี่ยไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่ แต่ว่าสองล้านเจ็ดนี่ก็ถือว่าแรงอยู่นะ กับทีมที่เขาใช้เป็น เอ่อ เกียวเมเป็นตัวกัปตันนะ เพราะว่าตัวเกียวเมเนี่ย มันจะแจกเป็นทางด้านของ buff กัปตันให้ทั้งทีมเนาะ มันจะได้ damage resist เพิ่มขึ้น ทำให้กับทั้งทีมมันถึกขึ้น damage ก็เลยดู drop ลงหน่อยนึง เดี๋ยวน่าจะต้องลองอีกสักรอบหนึ่งนะ ผมอยากดูตอน skill เอ่อ skill skill หนึ่ง turn แรกกับตอน skill ulti turn ที่สอง ว่า damage มันจะเฉลี่ยกันประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าตอนช่วง turn แรกๆอ่ะเป็นช่วงที่เอ่อ buff ตัวละครเนี่ยมันได้ค่อนข้างเยอะกว่าตอน turn หลังๆ พอ turn หลังๆเนี่ย buff มันจะค่อนข้างหายแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามา test เนี่ยผมว่า test ตอน full full buff ตอนต้นๆเนี่ยน่าจะดีกว่า อ่ะตีเข้าไปก่อน ตีตีเข้าไป ตีตีเข้าไป แทงแทงเข้าไป มากระสะต่อยมา เกียโกะขังไม่ได้อ๋อโอเคขังเกียวมี โอเคได้อยู่ เกียวมีน่าจะได้ buff damage นะมันเลย damage เยอะกว่าชาวบ้านเขาหน่อย มาตีตีไป กิวปาดเข้ามาโอ้สตาโอ้โห stun ด้วยใบด้วยโอเคอาล้างซีซีหมด มาปาดเข้าไปสองล้านสองแตกหนึ่ง โอเคสองล้านสองแตกหนึ่ง โอเคแตกไปอีกหนึ่ง เออผมไม่ได้สังเกตดูตอน damage ของเซสึตอน อ่าสถานะ static เลยว่ามันโดนกันเท่าไหร่บ้างนะ ปั๊บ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 เข้าไป มา เข้าไปอีกทีหนึ่ง ปั๊บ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  อ่าดาคี ulti ตูมเข้าไป แล้วก็ อีกทีหนึ่งโอเคตีตีเข้าไปอีก มา มาดูการเซสึเราน่าจะได้พอเก็บฉากอยู่นะนอกจากว่าเนสโกะเราจะเก็บหมดเลย โอเคเนสโกะเก็บหมด อ่ะดาคิทำ damage ไปได้สิบเก้าล้านเซสึเจ็ดล้านนะเอาจริงผมควรเอาตัวอะไรมายืนหน้าแทนวะมัน เอาไอ้พวกเนี้ยมาเซสึมันก็ไม่ค่อยได้ทำ damage นะอืม หรือว่าเราควรเอาของดาคิออก อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรดี อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรดีเอาอันนี้ออกดีกว่า นี่เอานี้ออกน่าเอาอันนี้ออกน่าจะลดพลัง อ่าลดพลังโจมตีไปได้หน่อยหนึ่งเซสึเราน่าจะได้ทำโชว์ประสิทธิภาพเยอะขึ้นมารอบสุดท้าย กับคุณนิกรอบสุดท้ายเอาเอาเป็น test กับคุณนิกอย่างเดียวเลยนะเพราะว่าคุณนิกเนี่ยก็เก่งเป็นรองลงมาจากอ่ารองลงมาจากผมแล้วกัน เรามา test กับคนที่พลังเยอะๆเนี่ยคนดูน่าจะชอบมากกว่าไป test กับคนที่เขาพลังน้อยๆเนาะ อ่ะ ตีตีเข้าไป แล้วก็ stun ไม่โดน ตีเข้าไป กิยูอย่าซีซีก็พอ น่ะติดใบแก อ่ะเนสโกไม่ล้างเดี๋ยวถึง turn เซสึก่อน เซสึล้างซีซีด้วยตัวเองโอเค อ่ะตีเข้าไปสองล้านเจ็ด สองล้านเจ็ด เฉลี่ยแล้วก็ อ่าห้าห้ายี่สิบห้าประมาณตัวละห้าแสนกว่าอ่ะ skill หนึ่งเฉลี่ยตัวละห้าแสนกว่าเดี๋ยวเรารอดู ulti ดูว่าจะประมาณเท่าไหร่ อ่ะ อย่าติดใบติดซีซีก็พอ แต่จริงมันน่าจะไปตีตัวอื่นแหละมันน่าจะไปตีชิโนบุนะ เซสึเราเลือดเยอะอยู่ อ่ะโอเคไม่โดน ตัวอื่นโดนซีซีโดนอะไรช่างมันนะขอเซสึไม่โดนก็พอ อ่ะโอเคตีไป มาเนสโกหิวเลือด เหยียบหน้าทีนึงปาเขาให้เต็มหลอด แล้วก็เหยียบไปอีกทีนึง เต็มหลอดล้างซีซี มาใกล้ถึงละเซสึตอนแรกอยู่ที่เฉลี่ยห้าแสนกว่านะต่อตัว มารอบนี้ ulti ปับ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  เอ๊ะดูเบากว่าเดิมอีก <laughs> ดูเบากว่าเดิมอีกอะ แต่ก็นั่นแหละมันอาจจะเพราะด้วยความที่สกิตอนแรกอาจจะติดคิเยอะกว่าแล้วก็ตอน ulti ติดคิอ่าน้อยจำนวนกว่ามันเลยได้ประมาณนี้อ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าเฉลี่ยแล้วก็ถือว่า damage ได้อยู่นะถ้าตีเป็นตัวละคร damage หมู่อ่ะมันก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ระดับหนึ่งแล้วกันถือว่าอ่าพอเล่นทูดูไทยๆได้เดี๋ยวรอ เซสึ เอส พี ดีกว่า เพราะยังไงเดี๋ยว เอส พี มันมาแน่นอนนะตัวละครพวกตัวหลักอ่ะ เพราะยังไงเนี่ยมัน อ่ามันตอนนี้มันยังไม่ถึง ตอนนี้ตัวละครของเซิร์ฟจีนเนี่ยล่าสุดก็คือโดมะเนาะตอนนี้มันน่าจะเริ่มเขาเรียกว่าเริ่ม เริ่มตัวละครใหม่ๆมาตามเอ่อตามเนื้อเรื่องในมังงะละกันประมาณนี้เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยไอ้พวกโคคุชิโบ พวกเอ่อ ตัวละครเสาหลักร่างเปิดปานอะไรพวกนี้ยังไงพวกนั้นมาแน่นอนนะรวมถึงเซนิสึด้วยถึงจะไม่ใช่ร่างที่เปิดปานแต่ก็เป็นร่างที่สามารถชนะ อ่าข้างขึ้นลำดับ ที่หกคนใหม่ได้อ่ะถือว่าไม่ spoil แล้วกัน <laughs> ไม่ spoil แต่ก็บอกว่าชนะไปแล้วนะเอออ่ะเอาเป็นว่ามันเซสึมันสู้หนึ่งหนึ่งกับอ่าข้างขึ้นที่หกคนใหม่ได้แล้วกันสู้หนึ่งหนึ่งชนะประมาณนั้น เพราะฉะนั้นแล้วระดับ เอส พี ตัวใหม่ๆเนี่ยมาแน่นอนนะไม่ต้องห่วง แล้วดูจากสภาพเกมแล้วผมว่าน่าจะน่าจะยาวนะด้วยความที่ตัวละครอะไรพวกเนี้ยมันทำมาใหม่ค่อนข้างดี ตัวละครใหม่ๆเนี่ยทำมาเนี่ยค่อนข้างดีมากคนน่าจะชอบกันเยอะนะ เพราะฉะนั้นแล้วเกมมีหวังที่แบบจะเปิดได้ยาวอยู่ อ่ะตีไป ทุบเข้าไปนี่เราก็ยังไม่ตายสักตัวนี่ support แล้วนี่ฮิวกันดุมาก อ่ะเกโกะปับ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  อีกฝั่งหนึ่งนี่ก็ถึกเกิน รอบเมื่อกี้ยังไม่ถึงเท่านี้เลยอ่ะเนี่ย อ่ากิยูเมื่อกี้ อ่ากิยูเมื่อกี้ตายเลข damage ที่ขึ้นอ่ะมันไม่ใช่เลขเหมือนกันเมื่อกี้ที่ดูเนี่ยมันน่าจะมีประมาณแสนแปดอะ ไม่แน่ใจว่าอาจจะหมื่นแปดกับห้าหมื่นหรืออะไรประมาณนั้นนะก็คือจะเป็นของดาคิกับเซสึสองตัวรวมๆกันเพราะว่า ในทีมเนี่ยมันมีแค่สองตัวที่ทำ damage dot ได้ประมาณนี้ก็ถือว่า ถามว่าถ้าเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยเล่นได้ไหมตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าเซิร์ฟใหม่ๆสามารถเล่นได้ตัวเนี้ยถ้าเราสุ่มได้เยอะคุณสามารถทำตัวเนี้ยเป็นตัว damage หลักของทีมได้แต่ว่าถ้าถามว่าปัจจุบันเนี่ยมันเล่นได้ไหมบอกก่อนเลยว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ถ้าคุณจะปั้นตัวธาตุลมอ่ะคุณไปปั้นซานิมิเก่งกว่าในบรรดาหนึ่งดาวรุ้งเท่ากันซานิมิเก่งกว่าหรือต่อให้ เซนิสึสี่ดาวลุงซาริมิหนึ่งดาวลุงผมว่าซาริมิก็น่าจะตีแรงกว่าประมาณนั้น ตัวละครมันเป็นตัวละครที่ไม่ได้ติด meta เพราะฉะนั้นแล้วก็เอ่ออย่าไปเล่นไม่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ รอตัว เอส พี ในอนาคตใหม่ๆมาดีกว่า ถ้าใครเป็นสายอวยเซสึก็รอเซสึ เอส พี ในอนาคตยังไงมันมาแน่นอนนะไม่ต้องห่วง ถ้าเกมยังไม่ปิดก่อน <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวันนี้นะก็ ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากร้านสปอนเซอร์ไว้หนึ่งครั้งนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูก เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคน ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม